I give into
โอ้โห
the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
ตายดิเงี้ย
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
เฮ้ย
สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี เกม pubg Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี at topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคนคิมสตรีมในเพจทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับลิงก์เพจสตรีมอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
มีวันแมน มีสองคนเอง เหยียบหัวไปเลย เหมือนจะสองคน รู้สึกว่าเกมนี้อยากเล่น เอ เค แล้วก็ ยู เอ็ม พี พอลงมาแล้วเจอเลย เล่นเลยเล่น เล่นเลยเล่นกัน เล่นเลยเล่นกัน อยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้ย ข้าเห็นเจ้านานแล้วตรงเนี้ย ซ้ายมือมีคน แต่ว่ารอบนอกคนลงกัน แต่ว่ารอบข้างในไม่ลงกัน Sorry เพื่อน เห็นคนผิด เห็นตรงนี้นึกว่าคนเนี่ย นึกว่าเขาดักอยู่ จริงๆเป็นยา โถเอ้ย เพื่อนโดนลากเลยอะ จริงคิมน่าจะช่วยได้นะเมื่อกี้ กลัวยิงตรงนี้อยู่แล้วแบบ ไอ้ตัวที่คิดว่าเป็นคนในบ้านอ่ะ เขาจะออกมายิง ก็เลยไม่ได้ยิง นั่นแหละฮะ
Watch out!
เหมือนไม่มีคนลงอะแถวเนี้ย นี่ไง เขาฝากอุ้ย อ๋อ ตกใจหมด นางดักชิวเลย เห็นประตูเปิดต้องเช็คอะ ไม่งั้นแห้ง เหมือนกระสุนไม่พอ ไม่ใช่ว่าเหมือนไม่พอแหละ น่าจะไม่พอเลยแหละ เอเค ไปไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย สวย ตอนนี้บอทเหรอ มันมองไม่เห็นเลยว่ะทุกคน เพื่อนน่าจะสโคปไกลน่ะ ไม่ไม่ไม่หกก็แปด หรือว่ายิงคนละตัวกัน ข้างหน้านนก็มีคนอีก เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
Watch out!
นางยิงไปดิ มันต้องมีอีกคนหนึ่งอะเมื่อกี้ เห็นไกลๆแต่ว่าคนนี้ถูกแล้วที่ยิงบอทแล้วเรายิง UMP มาเขาไม่น็อก ส่วน UMP เอ เค ก็ได้ วันแต่ว่าบ้านข้างล่างมีนะ อ้อยไม่เอาดิอย่าหลุดดิ เรียบร้อย อุ้ยลากเลยอะ เพื่อนเราทำกับนายขนาดนั้นเลยเหรอ
Form up on me.
อุ้ยอุ้ยลงลงหาคนยิงไม่เจอว่ะทุกคน เจ็บแล้ว
Watch out! Watch out!
เอ๋ยังน็อกอยู่เลยอะคิมยิงแทบไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ มือสั่น สวยครับเพื่อน ยิงแทบไม่โดนเลยอะ ดูของหน่อยสิ เออ มันต้องเก็บอีกอะเอกสุน เอ เค
Yum, yum, yum.
ตีดตีดตีด ปิดประตูก่อน โอ้โห ตายดิเงี้ย เฮ้ย <laughs> หมดตี้ ปิดประตูขังตัวเองฮึบ ลาก่อนเพื่อน โอ้โห คนซ้อนนี่ต้องล่วงตลอดเลยนะ เขางูรอคนมาเก็บ airdrop <laughs> แต่ว่าหิมพาเขามาแห้งแล้วอะ รู้สึกผิดมากเลย น้ำมันจะหมด กำแล้ว เฮ้ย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  โหจังวะ โหจัง เหลือคนเดียว อ้า สู้ๆโออา หาน้ำมันก่อน เจอละ คือต้อง safety อ่ะทุกคน safety safety เหลือคนเดียวนี่จะขับผ่อนไม่ได้นะ แล้วก็ชนไม่ได้ด้วย รถห้ามชนเด็ดขาด เอ้า กินไก่แบบงงๆ <laughs> เอ้าทำไมแตกวงเฉยเลยอ่ะ สิบแปดคิว เจ เอ เค กับ เกมนี้เล่น เอ เค กับ เอ่อ อะไรวะ UMP โอ้โห โคตรเอาจัด สวยงามครับ ฉากหลังเป็นต้นไม้ ฟึบ ไก่มาแบบนี้ก็ได้เหรอ เออ งามาแบบงงๆอ่ะ ไม่เจอตี้ดีๆเลย คนเล่น คนไม่เก่งแบกคนเก่งของครบแต่ล้มไม่เป็น เออ สวยครับ